เพิ่งออกมาครับ ตัวนี้ขึ้นมาเพราะท่านวิดดินเลยครับ นาน โอ้ อึ่งไข่ครับ มันก็ออกมาครับ เอาก้อนหลายไปนี่ เปิดไฟใส่ปั๊บมุดปั๊บบ่ ไหน อึ่งเผา ใส่พิสูจน์ดูยางหรือเผา
มันยางเห็นอยู่ ที่หรือเปล่า
ใส่
เอ้า
อึ่งเผาหรือวะ
อึ่งยาง
อ๋อยางบ่
เออ
ยางสองตัวเอาไปก่อน
มันหมดตัวนั้นเมื่อกี้อึ่งเผาอยู่
เสียงห้องหลายๆบ่ ลงมามิดจัด
มันหมดละ
เดี๋ยวหมูก็ลงมา
อุ้ย
เอา
อุ้ยปูมันกิน ดีตักอันนึงได้สองอัน
ใส่
นี่
เอาปูค่ายกินอึ่ง
นี่มันหนีบอึ่งอยู่นี่
โอ้ปูค่ายเนี่ยมันหนีบอึ่ง
มันหนีบอึ่งอ่ะ หนีบพองเลย ว้ายมันสิหนีบคนน้ำ
เอาไปเลย
เอา
เออ
เอาเดี๋ยวแล้วมาแล้ว
ไปแล้ว นี่
เอาหูมันอยู่ไส
จังแล้วมันเต้นมาหดนี่เด้
อ๋อมันจะมาลงน้ำ
เออ
มันจะมา
มันยินเสียงมูนห้องเดี๋ยวครับ
ตัวนี้ต้องแปลเลย
<laughs> อึ่งผูตัวแรกแหกมานอึ่งผูครับ
สองตัว เฮ้ยลืมใส่ถุงมือ
ลืมใส่ถุงมือ
ไปซื้อมาแต่เบิดใส่ มันจะได้นี้ มันจะอันนี้
ได้สองตัวเติมกัน
นี่
<laughs> ได้แล้วโอ้ เห็นคือกันครับ ได้คือกัน อีกหนึ่งตัวครับ ตัวที่สองครับ เอาแต่อึ่งเผา ได้มาบางอย่างครับ คู่หนึ่ง จับคู่ อีกสองครับ ทันบ่ทันครับ ทันบ่ทันบ่ อีกหนึ่งตัวครับ อึ่งเผา คาดเกตครับอึ่งเผาอย่างเดียวมื้อนี้ เพิ่งออกมาคือกัน ยังมีดินอยู่ อีกหนึ่งตัวครับ นี่ครับ ตัวนึง มันเกิดดินทรายอยู่ ไม่แม่นยางเหยียบโอ้ยดิโอ้บางคนขึ้นมาอีกดิ นี่ ขึ้นมาตานี่ <laughs> ตรงนี้ครับ หนึ่งตัว หาอีแหงครับวันนี้ วับ ได้ <laughs> แล้ว อีกหนึ่งตัวครับ มันห่องบางยานี่ ยางมากับมุดปั๊บหลด คุณกับผู้ค่ายตัวนึงอ่ะนั่นนะ นั่นนะ นั่นเจอไหม
มันหมดจังเลยบ่เห็น
โอ้ผู้ค่ายผู้ค่าย
มันสิลงไปจับมันนั่นน่ะ
เออ เดี๋ยวครับ โอ้
เอาเข้าข้างใน
เอานี่ก่อน
มันสิจับอ่ะ
เออ บ่
มันน่าจับอ่ะ
นี่ปูคาย
เอา
โซ่เนี่ย
เอา เฮ้ย
<laughs> ปูคายได้สองตัวได้นี่
แล้วลังอ่ะ
มันยาเพนดาได้มา
นี่
ตัวแมนลอยมา ได้มาแล้วสองตัวก้อนนั้นครับ ถ้ารวมกับตัวมันยาก็ต้องเป็นสาม ตัวนี้ครับ ไปหาเครื่องโขกบางงานครับ ไข่ล้วนๆครับ เห็นตัวหนึ่งอยู่หันครับนั่น นะ มาให้พี่น้องได้เบิ่งกันดู ไข่ว่าตัวนี้ ไข่ครับ ไข่เต็มท้องเลย รออีกครับ เอาถุงยางรอไว้เดี๋ยวก็มันก็มาเรื่อยครับ นั่นๆมาอีกแล้วครับนั่นๆอึ่งแม่ครับ บ่ทัน เดี๋ยวกลับมา อยู่ข้างถุงยางเลยครับ เดี๋ยว ไงเลย ผลงานมื้อนี้ครับ ประมาณโลกว่าๆเมื่อใดก็ได้แต่ซ้ำนี่แต่ว่าได้ถือว่าได้หลายครับ ซ้ำมือมาแรกๆคุณ จังสิไปเทพี่น้องเบิ่งอยู่บ้านอีกเทื่อนึงครับ สรุปผลงานมื้อนี้ เมื่อยแล้วครับมาแบตไก่เบิดแบตแล้ว นี่เบิ่งน้องน้ำมองหานี่แหละครับ5 ทุ่มกว่าๆแล้ว มาแบตก็สิเบิด